สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรายังมีข่าวมากมายหลายข่าวมาฝากให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นข่าวปืนใหญ่ที่คว้าตัวซูบิเมนดี้ได้แล้วหรือจะเป็นข่าวอัปเดตตลาดของทีมเอฟเวอร์ตันเราก็มีนำมาฝากให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกด้วยและเมื่อคืนนี้ทีม chelsea ก็สามารถคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกมาครองได้สำเร็จด้วยการเอาชนะทีมราอัลเบติสไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งนอกจากนัดชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วเมื่อคืนนี้ก็ยังมีฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องทีมอาเซียนออลสตาร์ชนะทีม manchesterunited หนึ่งประตูต่อศูนย์ทีมไลซิกชนะทีมซานโตสสามประตูต่อหนึ่งและก่อนที่เราจะไปฟังข่าวกันผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เราไปเริ่มกันที่ข่าวนอกพรีเมียร์ลีกกันก่อนเราไปเริ่มกันที่ทีม เอ ซี มิลานทีมในกันโชเซเรียกันที่ผ่านมาทีม เอ ซี มิลานต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเฮดโค้ชและเขาได้ให้ความสนใจไปที่อันโตนิโอคอนเต้เฮดโค้ชทีมนาโปลีแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้คอนเต้มีวี่แววว่าจะอยู่คุมทีมนาโปลีต่อไปล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าทีม เอ ซี มิลานได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับมัสซิมิเลโน อเลกรีอดีตเฮดโค้ชทีมยูเวนตุสเพื่อให้เขาได้พิจารณาเข้ามารับเป็นเฮดโค้ชทีมมิลานคนใหม่แทนที่เซคิโอคอนเซซาวเฮดโค้ชคนปัจจุบันข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมนาโปลีฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าตอนนี้ทีมนาโปลีมีความมั่นใจมากขึ้นว่าจะสามารถเก็บตัวอันโตนิโอคอนเต้เฮดโค้ชของทีมให้อยู่กับทีมต่อไป เมื่อวานนี้ออเรลิโอเดลอเรนติสเจ้าของทีมนาโปลีได้มีการพูดคุยกับคอนเต้แบบเห็นหน้ากันและการพูดคุยมีทิศทางไปในเชิงบวกมีการคาดการณ์กันว่าคอนเต้จะมีการตัดสินใจอนาคตของตนเองในเร็วๆนี้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมบาร์เซโลนาฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรบาร์เซโลนาได้มีการเจรจาพูดคุยกับเอเย่นของมาร์คัส แรชฟอร์ดนักเตะกองหน้าริมเส้นของทีมปีศาจแดงแล้วซึ่งผลการเจรจามีทิศทางไปในเชิงบวกและทีมบาร์ซ่าได้มีการเจรจาระดับเบื้องต้นกับทีมปีศาจแดงแล้วด้วยซึ่งทีม manchesterunited ยังคงยืนกรานว่าต้องการราคาค่าตัวนักเตะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์แต่ทีมบาร์ซ่าอยากที่จะขอยืมตัวนักเตะก่อนซึ่งยังคงต้องมีการเจรจากันต่อไปฟาบริซิโอโรมาโนยังได้บอกอีกว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดคือหนึ่งในสี่ตัวเลือกที่ทีมบาร์ซ่าอยากได้ในตำแหน่งนักเตะตัวรุกข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเอฟเวอร์ตันแพทริกบอยแลนด์ผู้สื่อข่าวจากสื่อ The Athletic ยู เค ได้รายงานว่าในตอนนี้ทีมเอฟเวอร์ตันกำลังมีการเจรจาพูดคุยกับทีมฟลามิงโกเพื่อขอซื้อตัวคาร์ลอส อันการาสนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาชุด ยู ยี่สิบสาม อายุ ยี่สิบสอง ปีของทีมฟลามิงโก เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมอย่างถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมเอฟเวอร์ตันได้ยืมตัวนักเตะรายนี้ ให้เข้ามาร่วมทีมตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว โดยมีเงื่อนไขซื้อขาดอยู่ที่ สิบห้า ล้านยูโร ในเงื่อนไขซื้อขาดนี้ นักเตะจะต้องลงเล่นให้ได้ เก้า นัด แต่นักเตะได้ลงเล่นได้แค่ เจ็ด นัดเท่านั้นเอง แต่ถึงอย่างไรก็ตามทีมเอฟเวอร์ตันก็ประทับใจในฟอร์มของนักเตะรายนี้ มีการคาดการณ์กันว่า การเจรจาน่าจะตกลงกันได้ในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคม ในรายงานฉบับนี้ยังได้บอกอีกว่า ในตอนนี้ทีมเอฟเวอร์ตันกำลังอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่ ซึ่งดูไลดูกูเร่นักเตะมิดฟิลด์ แอชลีย์ยังนักเตะริมเส้น อัสมีเบโกวิชนักเตะผู้รักษาประตู และชูอัลเวอร์จิเนียนักเตะผู้รักษาประตู นักเตะเหล่านี้อยู่ในกลุ่มที่เตรียมที่จะย้ายออกจากสโมสร เมื่อสัญญาของพวกเขาจะหมดลงในช่วงปลายเดือนมิถุนายน จะมีแค่ดูไลดูกูเร่ที่ทีมเอฟเวอร์ตันได้มีการยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะได้พิจารณา แต่ตัวนักเตะก็ได้รับความสนใจจากทีมในลีกซาอุดีอาระเบียด้วยเช่นกัน ส่วนนักเตะที่ในตอนนี้กำลังมีการพูดคุยเจรจา เพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่กันอยู่ ก็จะมีชื่อของอิดริซ่าเกนักเตะมิดฟิลด์ ซีมุตโคแมนแบ็กขวากัปตันทีม ไมเคิลคีนนักเตะกองหลัง และโดมินิกคันเวิร์ตเลวินนักเตะกองหน้า คงต้องมาคอยดูกันว่า นักเตะโฉมใหม่ของทีมเอฟเวอร์ตันในฤดูกาลหน้า ภายใต้เจ้าของทีมกลุ่มใหม่ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม liverpool เจมส์เพียรผู้สื่อข่าวสายหงแดงของสื่อดีแอตเลติก ยู เค ได้รายงานว่า ทีม liverpool ได้ตั้งราคาค่าตัวของควีวินเคเลเฮอร์นักเตะผู้รักษาประตูมือสองของทีมหงแดง ไว้ที่มากกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งในตอนนี้ได้มีทีมหลายๆทีมที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้กันอยู่ รวมไปถึงทีมเบรนท์ฟอร์ดที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนสาเหตุที่ทีมเบรนท์ฟอร์ดได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่ามาร์คเฟล็กเคนนักเตะผู้รักษาประตูของทีมเบรนท์ฟอร์ดมีแนวโน้มว่าจะย้ายไปร่วมทีมเลเวอร์คูเซนในช่วงซัมเมอร์นี้ และอีกหนึ่งข่าวของทีมหงแดง ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า ในตอนนี้มิลอสเคอร์เคส นักเตะแบ็กซ้ายของทีมบอร์นมัธได้เปิดไฟเขียวตกลงในโปรเจกต์ของทีมหงแดงได้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วการพูดคุยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะ จึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ขั้นตอนต่อไปทีมหงแดงจะต้องไปตกลงค่าตัวกับทีมบอร์นมัธให้ได้ แต่ในตอนนี้ทีมหงแดงกำลังยุ่งอยู่กับการเจรจาเพื่อคว้าตัวฟลอเรียนเวียตกันอยู่ ดังนั้นจึงมีการคาดการณ์กันว่า เมื่อเสร็จสิ้นการเจรจาคว้าตัวฟลอเรียนเวียตในช่วงสุดสัปดาห์นี้ หรือในช่วงสัปดาห์หน้า ทีมหงแดงจะหันมาเจรจาคว้าตัวมิลอสเคอร์เคสกันต่อ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมอาร์เซนอล ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า สโมสรอาร์เซนอลสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวสัญญาระยะยาวกับมาร์ติน ซูบิเมนดี้นักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติสเปน อายุ ยี่สิบหก ปีของทีมราอันโซซิดักกันได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ทีมปืนใหญ่จะต้องไปเจรจากับทีมราอันโซซิดักเพื่อจ่ายค่าฉีกสัญญาของนักเตะ หกสิบ ล้านยูโร ซึ่งในเบื้องต้นนี้ ทีมปืนใหญ่ต้องการที่จะผ่อนจ่ายค่าฉีกสัญญาออกเป็นงวดงวด เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่ทางช่องของเรา ได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ